านจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงาน หัวหน้าส่วนราชการ สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดลำปาง ชมรมจักรยานจังหวัดลำปาง ให้เทียบชั้นรายการที่สำคัญของการแข่งขันระดับประเทศ อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นบรรยากาศการท่องเที่ยวและตลาดทั้งในและต่างประเทศ เป็นการส่งเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการให้เกิดความยั่งยืน เพื่อให้
หนึ่งก็คือวัดปงสนุก วัดปงสนุกก็เป็นวัดที่ได้รับรางวัลจากองค์การยูเนสโกนะครับ เป็นรางวัล Award of Merit หมายถึงว่าเป็นวัดที่มีการอนุรักษ์จัดการแข่งขันในวันนี้นะครับ ซึ่งจะต้องแสดงให้เห็นถึงศักยภาพครับ สมาคมท่องเที่ยวจังหวัดลำปาง สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดลำปาง sport tourism นะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็น sport tourism ก็ว่าได้ หมายถึงว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ในขณะเดียวกันก็เป็นการกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งในหลาย ๆ องค์กรเวลาอันสมควรแล้วครับผมขอเปิดการแข่งขัน Bangkok Airways Lampang Adventure สองพันสิบสี่ ณ บัดนี้ครับ
ตามมาเลยนะครับตามมาเลยนะครับเดี๋ยวมารับจักรยาน มาเป็นคู่เปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยเปลี่ยนรองเท้านะครับแว่นตาถุงมือ น้ำสำหรับน้ำเติมน้ำสิงห์นะสรุปจากน้ำสิงห์สปอนเซอร์ให้น้ำสิงห์สนับสนุนนะครับสปอนเซอร์ก็มีนะครับ ข้างหน้านะครับ ครับกรุณานะครับขอความกรุณาครับมาอีกหนึ่งคู่ครับศูนย์หนึ่ง ถึงเข้าท่านจะเข้ามาลำดับแรกๆท่านก็ต้องรอคู่ก่อนนะครับ เข้ามาก่อนเดี๋ยวต้องรอเพื่อนก่อนเนาะ หมายเลขสามสิบห้าเข้ามาแล้วอีกหนึ่งคู่ครับคู่สามสิบห้าคู่ผสมเข้ากับลูกมาแล้วนะสามสิบห้าคู่ด้วยกันครับรีบๆนะครับสองคู่มาแล้วเข้ามาแล้วตามมาติดสองคู่ หมายเลขหกสิบนะหกสิบน้ำหัวมือครับน้ำดื่มมือสิงห์ซันโนก่อนนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดการแข่งขันออกชมรมกองหอจักรยานเข้ามาแล้วจะไปไหนเลยครับผม มาแล้วครับเก้าสิบสี่ โอ้โห ตอนนี้เข้ามาหลายคู่ด้วยกันนะกำลังเปลี่ยนชุดนะฮะที่จะลงปั่นจักรยานต่อระยะทาง สิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรนะฮะ บางกอกแอร์เวย์ลำปางแอดเวนเจอร์ ครับ
อันนี้เป็นคู่ที่สาม
เจ็ดพันไว้เจ็ดพันไว้ไปเว้ย
โอ้ยไม่เก่งจังเลยเก่งจังเลย